เชิญครับ อะไรนะฮะ แต่งเลยไหมฮะ100,000 ตัวเลยครับ100,000 ตัว เดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะครับไหนขอเสียงให้พี่ปิ๊กหน่อยแล้ว ขอเสียงให้พวกเราสองคนด้วย ขอเสียงให้ทุกคนในโรงหนังด้วย โอ้โหโอ้โห ไปต่อไปต่อ
ประมาณกับ สาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวน หน้าเวที มาตรงนี้คงเห็นได้ เคยเปลี่ยนใจ แกงสองสองเรื่องหมอลำบอกเคยเบื่อหมอลำเก่าใจยังสองฟังเฟืองโยกคนเฟือนคนมือพี่ปิ๊กไม่ช่วยหนูเลยเหรอ ไงงออ้าวไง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 งอ
นางเอกลูกนางเอกเรานางเอกนะลูกนางเอก
อ๋อ หนูลืมว่าหนูเป็นนางเอก
นางเอกลูกนางเอกนางเอก
พี่หนูเป็นนางเอกนะ
นางเอกนะลูกนางเอก
หนูเป็นนางเอก
เต้นแบบนางเอกลูกเต้นแบบนางเอก เต้นแบบนางแบบลูกนางแบบ
มันมีนางเอกอยู่
เอานางแบบด้วยนางแบบ
คนไหนอะคะ พี่ปิ๊กขึ้นให้หน่อย หนูเป็นนางเอกนะเต้นแบบนางเอกเอาเวอร์ชันนางเอกบ้าง สวัสดีค่ะ หนูเป็นนางเอกได้ไหม เมื่อกี้พี่ได้เนาะ นางเอกเขาเต้นกันอย่างนี้ปะ
เออนี่เต้นแบบนางเอกครับเอาเต้นแบบนางยั่วครับนางยั่วนางยั่วนางยั่ว นี่นางยั่วครับ เอาเต้นแบบนางร้ายนางร้ายครับนางร้าย เอานางเอกครับนางเอกมา
นางอะไรคะ พี่นางเอกนางเอก
ครอบครัวคำสิง Family หน่อย
ขอเสียงให้กับตงตงเดอะสตาร์
ขอเสียงกับแฟนผมหน่อย
เบสกันมากเลยในช่อง YouTube อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคลิปได้หลายๆหลายๆวิวอะไรเงี้ยคือเบสรู้สึกว่าคือดีใจเพราะว่า YouTube อ่ะโอ๊ยไม่ได้เลยอ่ะ คือ YouTube อะเป็นชีวิตของเบสแล้วแบบ YouTube คือชีวิตของเบสแล้วแบบทุกคนพยายามดูคลิปเบสอะ เบสแบบ ดีใจมาก คือแบบ
ขอเสียงปรบมือให้น้องเบสค่ะ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้น้องนะ คนเก่งในวันนี้นะคะ เป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิตินั่นเอง
นี่แหละผมเชื่อว่าเบสอาจจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเดี๋ยวจะไปกันใหญ่นะครับก็พูดแค่นี้พอแล้วผมว่าน้ำตาคือเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง
ก็ ขอบคุณค่ะแล้วขอบคุณจริงๆขอบคุณที่ support เบสทุกอย่างไม่ว่าจะดู YouTube ติดตามเบสใน TikTok ใน IG จนแบบไม่ว่าจะแอปพลิเคชันไหนอะเบสคนติดตามแบบเป็นล้าน up หมดเลยอะซึ่งแบบ คือเบสไม่คิดว่าเบสจะมีวันนี้ที่แบบมีคนติดตามแล้วก็อยากดูคลิปเราทุกวันถ้าเราไม่ลบเขาก็อยากดู ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากเลยค่ะที่ดู YouTube ขอบคุณมากๆที่ติดตามครอบครัวหนูแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ชอบเบสกับพี่ตงความรักครั้งเนี้ย คือเบสก็พยายาม เต็มที่และทำให้ดีที่สุดเพราะว่าเบสรู้ว่าทุกคนอยากให้เราไปถึง จุดนั้นที่ทุกคนมากๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราบอกรักน้องเบสดังๆสัก3 ครั้งดีไหมคะ 1 2 3
ท่านนะครับก็หวังว่านะครับทุกท่าน คงจะสนับสนุนลูกหลานนะครับเบสตรงๆแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยฟ้าส่งมาเกิดตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัว ทายาทคนต่อไปไงครอบครัวนี้หน้าตาดีเหมือนพ่อกับแม่
ตอนนี้ห้าเท่าไหร่แล้วกี่ล้านกี่ล้านแล้วหนังเนี่ยเดี๋ยวได้เป็นพระเอกแล้ว
หนังเหรอหนังที่ทุกคนจะได้ดูก็ประมาณ50 กว่าล้านแล้วครับตอนนี้ GMM ครับ
วันไหมวันไหม
วันเอ้ย GMM ครับอยากเล่นเหมือนพี่ ณนนท์ครับ
อะไร GMM
อยากขอบคุณจริงๆอยากขอบคุณจากใจเลยนะครับ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนเราทั้งสองคนนะครับคอยสนับสนุนคำสิงแฟมิลี่ คอยอยู่ข้างๆกันเสมอนะครับก็ดีใจมากๆนะครับขอบคุณแล้วก็อยากขอบคุณ พ่อด้วยนะครับขอบคุณโบ๊ทขอบคุณแม่นะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับวันนี้อยากขอบคุณจริงๆ ที่สำคัญอยาก ผมอยากขอบคุณยายมาก เชื่อว่ายายคง ดูอยู่
อ้าวฮัลโหลพอแล้วครับพอแล้ว
ครับ
หนึ่ง สอง สาม